เก้า เรื่องจริงพริม พริมา พันธุ์เจริญ ประวัตินางเอกสุดปังช่องสามจากสะใภ้เจ้าสัว จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ที่ต้องบอกได้เลยว่ามาถูกที่ถูกเวลาที่จับเอาพระนางเคมีใหม่โอม-คณินประกบคู่กับพริม พริมา ซึ่งเรตติ้งรวมใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นั้นพุ่งสูงถึง หกจุดสี่ กันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้นอกจากเรตติ้งที่ดีแล้ว คู่พระนางอย่างพริมโอมขึ้นแท่นพระนางเนื้อหอมเรตติ้งสูงเคมีดีเข้ากันอีกด้วยสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนางเอกสาวพริม พริมาให้มากขึ้นกันครับ เรื่องที่หนึ่งประวัติส่วนตัว ชื่อจริง พริมา พันธุ์เจริญ ชื่อเล่นพริม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร อาชีพนักแสดง นักร้องนางแบบ ปีที่แสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน สังกัดช่องสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน เรื่องที่สอง ประวัติการศึกษา พริม พริมา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติเทรล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยนานาชาติ สาขาการจัดการโรงแรม เกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัยศิลปากร เรื่องที่สาม เด็กกิจกรรมตัวยง พริม พริมา เรียกได้ว่าเป็นเด็กกิจกรรมเอามากๆ ซึ่งเธอนั้นได้ทำกิจกรรมของโรงเรียนมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดรัมเมเยอร์ เชียร์ลีดเดอร์ รวมไปถึงนักร้องนำของโรงเรียนด้วย และไม่ใช่แค่เป็นเด็กกิจกรรมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เธอก็ยังเป็นคนที่เรียนดี เรียนเก่งเอามากๆอีกด้วย เรื่องที่สี่ เป็นนักร้องฝึกหัดในสังกัด อาร์ เอส พริม พริมา เป็นสาวที่รักการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ โดยเธอนั้นเคยฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี เพราะเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากครอบครัวที่ชื่นชอบการฟังเพลง ชอบเล่นดนตรี จนทำให้เธอนั้นได้เข้าโครงการค้นหาศิลปินหน้าใหม่ในชื่อโปรเจกต์ Are You Ready to Be a Singer by แอล ซี เอช ซึ่งก็คือนักร้องฝึกหัดในสังกัด อาร์ เอส นั่นเอง กระทั่งได้มีอัลบั้มภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่า I Am Ready ร่วมกับเพื่อนๆของเธอ สอง เพลง ก็คือเพลง Sad Birthday และ Lonely Valentine เรื่องที่ห้า เส้นทางในวงการบันเทิง สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของสาวพริมนั้น เรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆ เพราะเธอนั้นมีโอกาสทั้งถ่ายแบบนิตยสาร ถ่ายโปสเตอร์ ถ่ายพรีเซนเตอร์ อีกทั้งเธอยังได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงหลายเพลงด้วยกัน อาทิเช่น One Kiss รักไม่เท่าเข้าใจ ยิ่งใกล้ยิ่งไกล ปล่อยให้พัดผ่านไปเป็นต้น รวมไปถึงการร้องเพลงในฐานะนักร้องฝึกหัดในสังกัด อาร์ เอส และเพลงประกอบละครอีกด้วย ปัจจุบันพริม พริมาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง สาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันมีผลงานละครออกมาแล้วมากมายมากกว่า สิบ เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ หก ผลงานละครเรื่องแรกสำหรับผลงานด้านการแสดงละครเรื่องแรกของพริม พริมานั้น เริ่มจากบทสลินดาหรือหยังในละครเรื่องผู้ดีอีสานออกอากาศทางช่อง สาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนอกจากนี้เธอยังได้ร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ในเพลงเธอคืออีกด้วย เรื่องที่ เจ็ด ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก บทบาทสลินดาจากผู้ดีอีสานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บทบาทส้มเช้ง ริ้วทองจากลูกสาวพ่อมดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บทบาทเฟิร์น พิกุลจากบ้านนี้ผีไม่ปอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทบาทหญิงนุ้ยจากท่านชายกำมะลอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บทบาทคุณหญิงละมุนจากสายทานหัวใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และบทบาทฟ้าใสจากสะใภ้เจ้าสัว เรื่องที่ แปด สวยเก่งร้องเพลงก็เพราะ พริม พริมาเป็นสาวที่รักการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ ฝึกการร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี และยังเป็นนักร้องฝึกหัดในค่าย อาร์ เอส อีกด้วย และนอกจากจะมีซิงเกิลในอัลบั้ม I Am Ready แล้ว เธอก็ยังได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบละครหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสวยเลิศเชิดยอมประกอบละครเรื่องสวยเลิศเชิดโสด เพลงเธอคือประกอบละครเรื่องผู้ดีอีสาน เพลงความรักไม่มีเหตุผลประกอบละครเรื่องผู้ดีอีสาน เพลงรอรอประกอบละครเรื่องลูกสาวพ่อมด เพลงอึดอัดใจประกอบละครเรื่องลูกสาวพ่อมด เพลงถ้าไม่รักประกอบละครเรื่องบ้านนี้ผีไม่ปอบ เพลงขวัญใจบ้านนาประกอบละครเรื่องรักจังเอ่ย เพลงบ่แม่นฉันประกอบละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว เรื่องที่ เก้า ผลงานละครทางช่อง สาม พริม พริมาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง สาม มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันมีผลงานละครออกมาแล้วมากมาย ดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ดีอีสาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลูกสาวพ่อมด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บ้านนี้ผีไม่ปอบ ดอกไม้ใต้เมฆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านชายกำมะลอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คลื่นชีวิต สายทานหัวใจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เสน่ห์นางงิ้ว ข้ามสีทันดร ปีแก้วนางหงส์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน่วยลับสลับเลิฟ รักจังเอ่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สะใภ้เจ้าสัว สร้อยสะบันงา เกมปรารถนา